สวัสดีครับ กินผลไม้เหรอ วันนี้ผมจะมา ก็คือมาคัดรอดครับ วันนี้ผมจะมาทำสองอย่างครับ ลำดับแรกผมจะรีวิวไข่สปาก่อนนะครับ ดูไปเลยตัวแรกอือหือสเกล ตัวแรกสเกลดำเฮ้ย โอ้โห ตาสบาย โอเค งั้นผมจะไปลองพลังแต่ละตัว เอ๊ะทำไมตัวนี้มีเหลือแค่ยี่สิบเอง โอเค งั้นผมจะมารีวิวพลังของเจ้าตัวนี้กันครับ ปะทะกับ ดาบบ้าบาง เอาชีวิตรอด โอ้โหมันยิงรัวยิงรัวเออ ยิงรัวมาก เดี๋ยว ฟังฟันก่อน ดูว่าไอตัวสเกลเลตันมันกำลังทะเลาะกับซอมบี้นะครับ เพราะธนูมันไม่โดนกันนี่ ต่อไปมาเจอตัวต่อไปกันเลย อือฮึ ถือเออ ตีครั้งเดียวเลย โอเคเราก็ได้ดูพลังของเจ้าตัวนี้นะครับตีครั้งเดียวตาย อืม โอเค พลังของเจ้าตัวนี้ครับ นี่ถ้าเกิด มันยังไม่ เอา ตัวสุดท้ายสปาฟอมมี่ ซอมบี้ทะเลไฟนะครับ เฮ้ยเออ ประมาณนี้นะครับ อันดับต่อไปที่ผม งานงานที่สองที่ผมจะทำ นะครับ สร้างรถนั่นเอง เคยมาเตรียมอุปกรณ์กันเลย ที่จริงผมล้อเล่นครับ <laughs> ทำสองอย่างมันเดี๋ยวผมจะทำนี่ มันจะมาบิน อืมโอ้สนุกจังเลย บินขึ้นบินขึ้นมา ว้ายประมาณนี้ โอ้สุดยอดค่ะ งั้นเราสร้าง iron golem ด้วยดีกว่า แล้วมีศัตรูอยู่ตรงนู้น ตรงไหนล่ะครับ ลองนอนครับไม่งั้นจะเสกเองก็ได้ เขาชนะ เออ iron golem แพ้ได้ไง ต่อไป iron golem ห้าสิบห้าร้อยตัวเฮ้ยใช้คำสั่งก็ได้นี่ ไม่ได้ใช้คำสั่งครับ ใช้นี่แอปแล้ว iron golem อืม สิบตัวเพิ่มมา บอกว่าไม่ได้หาเรื่องแหลกนะ นั่นไง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ